พรีเวดดิ้งหวานพร้อมลั่นระฆังเดือนหน้า ต้องบอกว่าได้เวลานับถอยหลังเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแบบเต็มตัวแล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยแห่งวิกหมอชิต 7 สี แคทซอนญ่า ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2565 ที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ 9 กุมภาพันธ์ 2566 นางเอกสาวคนสวยแคทซอนญ่าก็ได้ออกมาอวดภาพพรีเวดดิ้งหวานกับชุดที่เลิศหรูสุดปังผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว และระบุว่า Home to my heart March 2023 Let the countdown begin #SSVP forever และหลังจากนางเอกสาวคนสวยแคทซอนญ่าปล่อยภาพพรีเวดดิ้งหวานดังกล่าวออกไป ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างแห่ร่วมแสดงความยินดีกันล่วงหน้าให้ทั้งคู่บ่าวสาวกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว กับงานวิวาห์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 12 มีนาคม 2566 ที่จะถึงนี้ ก็จะเป็นเจ้าสาวแบบเต็มตัวไปแล้วสำหรับนางเอกของวิก 7 สีแคทซอนญ่า